สนับสนุนโดย รสชาติต้องยกให้ตราแม่ครัว
The Seed คู่หูก้องโลก ห้า ธันวาคมนี้ในโรงภาพยนตร์
สวัสดีครับ นี่คือ สามร้อยหกสิบ องศา Go Green ช่วงเวลาของคุณ ช่วงเวลาของโลกกับผม แซคธนินวัฒน์พัฒนวิรคุณ กับมิติใหม่ channel five Go Green ภายใต้สถานีเพื่อความมั่นคงด้านสิ่งแวดล้อม ในข่าวภาคค่ำททบห้าวันนี้ครับ เรื่องจริงความเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศสุดขั้วน่าติดตามดังนี้ครับ เผยนกอพยพในสหราชอาณาจักรลดลงในฤดูหนาวนี้จากปรากฏการณ์เรียกว่า Short Stopping ดาร์เอสซาลามอ่วม น้ำทะเลสูงขึ้น น้ำท่วมใหญ่ คุกคามชาวเมืองหลวงทางเศรษฐกิจของแทนซาเนีย นักวิทยาศาสตร์เตือนอาจมีการใช้ธรรมชาติหลอกลวงการบรรลุเป้าหมาย Net Zero อี ยู โดนเร่งให้ผลิตแร่หายากจากตลาดรถ อี วี ที่เติบโตเร็ว ในการพูดคุยเพื่อนำสู่การ Go Green วันนี้มาดูการถอดต้นแบบสวนป่าเกษตรสมบูรณ์สวนป่าเศรษฐกิจที่ยั่งยืนคุณก็ทำได้กับรองผู้อำนวยการองค์การอุตสาหกรรมป่าไม้คุณประสิทธิ์เกิดโต ในการจับตาสภาพอากาศสุดขั้วเล่นงานโลกจันทร์ที่ ยี่สิบห้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มาเริ่มที่การจับตาสัญญาณเรื่องจริงที่ผิดปกติจากธรรมชาติจากสัตว์ที่กำลังบอกอะไรกับมนุษย์เมื่อ มีรายงานว่าจำนวนนกอพยพในสหราชอาณาจักรลดลงในฤดูหนาวปีนี้เนื่องจากปรากฏการณ์ที่เรียกว่า Short Stopping The Guardian รายงานว่าเดือนพฤศจิกายนซึ่งเคยเป็นช่วงเวลาที่นกจากไซบีเรียและยุโรปตะวันออกอพยพมายังสหราชอาณาจักรเพื่อหลบหนีอากาศหนาวทว่าล่าสุดครับกลับกลายเป็นเดือนที่เงียบเหงาสำหรับนักสังเกตการนกในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมาแสดงถึงการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศกำลังส่งผลกระทบต่อพฤติกรรมการอพยพของนกหลายชนิดครับเนื่องจากปรากฏการณ์ที่เรียกว่า Short Stopping ได้เปลี่ยนเส้นทางและระยะเวลาการอพยพจำนวนประชากรนกในพื้นที่ที่เคยพบเห็นจึงลดลงอย่างเห็นได้ชัด Short Stopping คืออะไร Short Stopping ก็คือการที่นกบินอพยพเดินทางในทางระยะทางที่สั้นลงกว่าปกติครับโดยเมื่อเจอพื้นที่ที่เขาอุ่นกว่าก็หยุดพักอยู่ในพื้นที่นั้นเลยโดยที่ไม่ต้องบินไปไกลเหมือนอย่างที่เคยนะครับอย่างตอนนี้ครับไซบีเรียแล้วก็ทางตอนเหนือของยุโรปครับซึ่งเป็นแหล่งที่มีการอยู่อาศัยของนกอพยพในขณะนี้นะครับเป็นฤดูใบไม้ร่วงและฤดูหนาวครับแต่พื้นที่เหล่านี้กลับมีอุณหภูมิที่อุ่นกว่าปกติซึ่งยังคงสูงกว่าจุดเยือกแข็งทำให้นกจึงไม่จำเป็นต้องเดินทางไกลมาถึงสหราชอาณาจักรเพื่อหาอาหารหรือว่าหลบเลี่ยงความหนาวเย็นนะครับ สำหรับนกอพยพที่ได้รับผลกระทบจากปรากฏการณ์ Short-Stopping ก็คือนกสตาริง นกฟิลแฟร์ นกเรดวิงส์ หงส์ห่าน และก็นกเป็ดน้ำนะครับ นักดูนกบอกว่าสถานการณ์นี้เกิดมาหลายปีแล้วที่พบเห็นนกอพยพบางชนิดเพียงไม่กี่ตัวในสหราชอาณาจักร จึงเป็นเครื่องบ่งชี้ถึงผลกระทบของวิกฤตสภาพภูมิอากาศอย่างชัดเจนครับทว่าแม้จะเป็นผลดีที่สภาพอากาศที่อุ่นขึ้นในที่ที่มันอยู่อาศัยทำให้นกปรับตัวปรับพฤติกรรมเพื่อประหยัดพลังงานและลดความเสี่ยงจากการเดินทางไกล แต่การลดลงของจำนวนประชากรนกในพื้นที่บางแห่งอาจส่งผลกระทบต่อระบบนิเวศในระยะยาว เช่น การลดลงของผู้ล่าในระบบนิเวศ หรือการขาดสมดุลในห่วงโซ่อาหาร ซึ่งจะทำให้เกิดผลเสียอื่นๆตามมาต่อระบบนิเวศ และความหลากหลายทางชีวภาพที่หลีกเลี่ยงไม่ได้นะครับ มาที่เรื่องจริงอีกเรื่องจากการที่ประเทศในทวีปแอฟริกากำลังโดนโจมตีจากการเปลี่ยนแปลงของสภาพภูมิอากาศนะครับ เมื่อ ระดับน้ำทะเลที่เพิ่มสูงขึ้นและน้ำท่วมใหญ่ได้คุกคามชีวิตชาวดาร์เอสซาลาม เมืองหลวงทางเศรษฐกิจของประเทศแทนซาเนียครับ ดาร์เอสซาลามที่เราพูดถึงนี้เป็นเมืองริมฝั่งทะเลติดกับมหาสมุทรอินเดียนะครับ เคยเป็นเมืองหลวงของแทนซาเนียมาก่อน ก่อนที่จะย้ายไปโดโดมา เดิมเมืองนี้ครับได้รับการออกแบบให้รองรับประชากรเพียง สามแสน คน แต่ปัจจุบันครับมีคนอยู่พุ่งขึ้นไปถึง เจ็ด ล้านคน แล้วก็คาดว่าจะเพิ่มขึ้นเป็น สิบ ล้านคนในอีก ห้า ปีข้างหน้า นี่จะเป็นที่มาของปัญหาสิ่งแวดล้อมต่างๆ ที่เมื่อมาเจอกับวิกฤตน้ำท่วมและผลกระทบของการเพิ่มขึ้นของระดับน้ำทะเลจากการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศ จึงกลายเป็นความทุกข์ที่ยากจะแก้ไขนะครับ สิ่งที่ดาร์เอสซาลามกำลังเผชิญอยู่ก็คือเมืองตั้งอยู่ในพื้นที่ต่ำครับทำให้เกิดน้ำท่วมได้ง่ายขึ้น โดยเฉพาะในช่วงฤดูฝนนะครับขณะที่ขยะมูลฝอยก็ปิดกั้นการระบายน้ำทำให้น้ำจากแม่น้ำสายหลักสร้างปัญหาน้ำท่วมอยู่เสมอครับตอนนี้มีคนถึงหนึ่งล้านหกแสนคน หรือ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของประชากรทั้งเมืองที่อาศัยอยู่ในพื้นที่เสี่ยงน้ำท่วมนะครับการเพิ่มขึ้นของระดับน้ำทะเลจากการเปลี่ยนแปลงของสภาพภูมิอากาศยังทำให้พื้นที่ชายฝั่งถูกกัดเซาะพื้นที่เกษตรแหล่งน้ำสะอาดความหลากหลายทางชีวภาพรวมถึงโครงสร้างพื้นฐานต่างๆอย่างถนนและชุมชนก็ถูกคุกคามครับสำหรับระบบการจัดการขยะก็ล้มเหลวคือมีเพียง สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของประชากรเท่านั้นนะครับทำให้ประชาชนเสี่ยงต่อโรคที่มากับน้ำเช่นอหิวาตกโรคสถานการณ์ในดาร์เอสซาลามนั้นจึงสะท้อนเห็นถึงความท้าทายที่หลายเมืองในแอฟริกากำลังเผชิญอยู่ครับจึงเป็นตัวอย่างของประเทศที่ต้องดำเนินการแก้ไขให้ทันท่วงทีและต้องมีการสนับสนุนทางการเงินอย่างเพียงพอเพื่อการปรับตัวจากการเปลี่ยนแปลงของสภาพภูมิอากาศนะครับ มาดูข้อสังเกตที่อาจทำให้เราหลงทางในการแก้ปัญหาสภาพภูมิอากาศกันด้วยนะครับนั่นคือเมื่อนักวิทยาศาสตร์เตือนนะครับอาจมีการใช้ธรรมชาติหลอกลวงการบรรลุเป้าหมาย Net Zero หรือการปล่อยคาร์บอนสุทธิเป็นศูนย์ครับนักวิทยาศาสตร์เตือนว่าอาจมีการโกงทางสิ่งแวดล้อมเพื่อทำให้เป้าหมายการลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกดูจะมากกว่าความเป็นจริงนะครับข้อผิดพลาดนี้อาจเกิดได้ตั้งแต่การพึ่งพาแหล่งกักเก็บคาร์บอนธรรมชาติหรือ Natural Carbon Sink ครับเนื่องจากว่าแม้ทุกปีพื้นที่ป่าไม้ธรรมชาตินั้นรวมถึงมหาสมุทรและดินจะดูดซับก๊าซเรือนกระจกประมาณครึ่งหนึ่งที่ปล่อยมาจากมนุษย์แต่ในความเป็นจริงแล้วแหล่งกักเก็บคาร์บอนธรรมชาติเหล่านี้ช่วยดูดซับก๊าซเรือนกระจกที่มีอยู่ในอดีตต่างหากครับจึงไม่ควรนำมาใช้ในการชดเชยการปล่อยคาร์บอนจากเชื้อเพลิงฟอสซิลในปัจจุบัน ประเด็นต่อมาก็คือความท้าทายในการนิยาม Net Zero ข้อตกลงปารีสนั้นได้อนุญาตให้ประเทศต่างๆ นับรวมการดูดซับคาร์บอนจากพื้นที่ที่จัดการได้เช่น ป่าอเมซอนในบราซิล ป่าไทก้าในรัสเซีย ในการคำนวณเป้าหมาย Net Zero ด้วย แต่กรณีการปล่อยก๊าซเรือนกระจกจากเหตุการณ์ธรรมชาติเช่น ไฟป่าครั้งใหญ่ในแคนาดา ซึ่งมีการปล่อยคาร์บอนไดออกไซด์มากถึง สาม เท่าของการปล่อยประจำปีกลับไม่ได้เอามานับรวมครับ รวมถึงบางประเทศก็อ้างการดูดซับคาร์บอนจากมหาสมุทรในพื้นที่ที่ตัวเองจัดการได้ เพื่อใช้โกงการบรรลุเป้าหมาย Net Zero ครับคำแนะนำจากนักวิทยาศาสตร์ก็คือการชดเชยการปล่อยคาร์บอนในอนาคตควรมาจากการกำจัดคาร์บอนออกจากชั้นบรรยากาศอย่างถาวร เช่น การเก็บกักคาร์บอนใต้ดิน ไม่ใช่การพึ่งพาระบบธรรมชาติที่มีอยู่เดิม การกำหนดความหมายของ Net Zero ที่มีประสิทธิภาพ และความโปร่งใสอย่างชัดเจนก็เป็นเรื่องที่มีการพูดคุยในที่ประชุม คอป ยี่สิบเก้า ที่อาเซอร์ไบจานเมื่อสัปดาห์ที่แล้วด้วยนะครับ ปิดท้ายกับความเคลื่อนไหวของตลาดรถยนต์ไฟฟ้าหรือ อี วี เมื่อ การเติบโตที่รวดเร็วได้ผลักดันให้ อี ยู เร่งส่งเสริมการผลิตแร่ที่หายากครับ แร่หายากที่ว่านี้ก็คือลิเธียมโคบอลต์และนิกเกิลซึ่งไม่เพียงเป็นที่ต้องการสำหรับการผลิตแบตเตอรี่ อี วี เท่านั้น แต่ยังมีการนำไปใช้ในกังหันลม และโครงสร้างพื้นฐานพลังงานหมุนเวียนอื่นๆอีกด้วยนะครับ โดยการพึ่งพิงจีนในตลาดแร่ที่หายากที่สูงถึง สองในสาม ของการผลิตทั่วโลก ได้จุดกระแสความกังวลในยุโรปเกี่ยวกับการพึ่งพาตลาดเดียว จนนำไปสู่การกำหนดเป้าหมายใหม่ของ อี ยู ที่จะเพิ่มแหล่งวัตถุดิบในภูมิภาคตัวเองครับ โดย อี ยู ตั้งเป้าหมายรีไซเคิลแร่หายากที่ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ภายในปี สองพันสามสิบ หรือ พศ สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบสาม ครับ จากปัจจุบันที่มีการรีไซเคิลน้อยกว่า หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นครับ รวมถึงการขุดแร่หายากเพิ่มขึ้นอีก สิบเปอร์เซ็นต์ ตามกฎหมายด้วย แต่ก็มีอุปสรรคเนื่องจากว่าจีนยังครองตลาดแร่หายากในยุโรปถึง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ จึงเป็นการยากที่จะชิงส่วนแบ่งตลาดนี้จากจีนได้นะครับ ขณะที่ต้นทุนเทคโนโลยีการรีไซเคิลแร่หายากก็ยังคงใช้พลังงานและค่าใช้จ่ายสูงรวมถึงยังขาดระบบการจัดเก็บรวบรวมขยะอิเล็กทรอนิกส์ที่มีประสิทธิภาพด้วย สำหรับความสำคัญของแร่หายากยังเป็นเป้าหมายของ Net Zero ด้วยนะครับ เนื่องจากว่าทั้งลิเธียมโคบอลต์และนิกเกิลนั้นต่างก็เป็นทรัพยากรสำคัญสำหรับการผลิตแบตเตอรี่รถยนต์ไฟฟ้า และการเปลี่ยนผ่านสู่พลังงานสะอาดครับ การเข้าถึงแร่หายาก การรีไซเคิล และการจัดการทรัพยากรอย่างยั่งยืนจึงเป็นความท้าทายที่บีบให้ อี ยู บรรลุเป้าหมาย Net Zero และลดการพึ่งพาวัตถุดิบจากประเทศเดียวครับ นี่คือข้อมูลที่หลากหลายของสถานการณ์ที่เราต้องช่วยกัน Go Green กันทั้งโลกนะครับ เราถึงจะเปลี่ยนแปลงโลกที่เปลี่ยนไปนี้ได้ครับ สำหรับช่วงของการพูดคุยเพื่อนำสู่การ Go Green วันนี้เป็นอีกครั้งครับที่เครือข่าย Go Green จะใช้เวที สามร้อยหกสิบ องศา Go Green ในการแชร์ไอเดีย การบริหารจัดการพื้นที่เพื่อความยั่งยืนครับ ซึ่งวันนี้องค์การอุตสาหกรรมป่าไม้จะนำต้นแบบสวนป่าเกษตรสมบูรณ์จังหวัดชัยภูมิมาโชว์ให้คุณผู้ชมได้ชมกันนะครับรายละเอียดเป็นอย่างไร ทำไมสวนป่าแห่งนี้จึงเป็นโมเดลต้นแบบการจัดการสวนป่าเศรษฐกิจเพื่อความยั่งยืนให้แก่ที่ต่างๆได้ ไปพบกับรองผู้อำนวยการองค์การอุตสาหกรรมป่าไม้ คุณประสิทธิ์เกิดโตครับ สวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ
ขอบคุณที่มาร่วมรายการอีกครั้งนะครับ
ครับผม
วันนี้แชร์ข้อมูลอะไรครับ
ครับ ครับวันนี้สักครู่นี้พูดถึงเรื่องการปลูกป่าใช่ไหมครับที่จริงหน้าที่ขององค์การอุตสาหกรรมไม้คือหน้าที่การปลูกป่า
ครับ
โดยหลักแล้วเราปลูกป่าเศรษฐกิจ
ครับ
นอกจากสนองด้านเศรษฐกิจสังคมแล้วนะ
ครับ
วันนี้เรามาจะดูว่าโมเดลที่เราปลูกเนี่ยมันสนองสิ่งแวดล้อมได้อย่างไร
อ่า อ่ายั่งยืนนะครับ
นะครับเราดูได้ได้อย่างยั่งยืนครับ
คนอื่นก็ทำตามได้นะครับ
ได้ครับได้ได้ได้
งั้นพักสักครู่มาติดตามกับ สามร้อยหกสิบ องศา Go Green ครับ